นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆลงทุนแค่ไม่กี่บาทเนี่ย <laughs> ถึงกี่บาทป่ะ ถึง50 บาทเปล่า ก่อนอื่นจะทำกับข้าวให้พี่มืนก่อน จะผัดวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆผัดวุ้นเส้นใส่ไก่ใส่ผักให้พี่เมินกิน ของเราแล้วค่อยมาทำกันนะคะ โอ้ไม่มีซอสหมดซีอิ๊วดำก็หมด หมดจริงๆวุ้นเส้นเหลือแค่นี้จินตราให้ผัดวุ้นเส้นไม่ได้ผัดอุ้ยฝนตกเพื่อนๆอุ้ยฝนตก ฝนตกฝนตกจินตราหลานสาวจินตราก็ให้ผัดมาม่าไม่ได้ผัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยผัดเขาจะกินผัดมาม่ามาม่าเหลืออยู่แพ็คหนึ่งหลานสาวจินตราวันนี้ตอนกลางวันเยต้าผัดมาม่าให้กินหน่อยเดี๋ยวค่อยผัดตอนเย็นไม่ได้ผัดแล้วค่อยผัดพรุ่งนี้ให้พี่เมินกินอันนี้แบ่งไว้ให้ลูกชายส่วนอันนี้เอาไปเสิร์ฟพี่เมินยายใส่มะเขือเทศไปด้วยป้าอันนี้ก็ตำน้ำพริกกะปินะคะแก่แล้วเพื่อนๆนี่แก่แล้วอ่ะนึกว่ามันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวจะแช่น้ำก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะทอดปลาทูอันนี้ปลาทูหอมนะไม่ใช่ปลาทูเค็มในระหว่างที่ทอดก็ตำน้ำพริกไปเสร็จแล้วจ้ะเมื่อกี้ตำรวมไปแล้วรอบนึงนี่มาโรยหน้าหน่อยพอดีใส่น้ำไปเยอะมันไม่ค่อยข้นว้าวเพื่อนๆ น่าอร่อยไหมน้ำพริกกะปิจ้า ทีนี้ก็ไปทอดชะอมก่อนนะ ปลาทูทอดเสร็จแล้วจ้า ร้อนมากเลยให้เพื่อนๆ ฝนตกมานิดหน่อยเมื่อกี้ โอ้โห เหงื่อแตกเลย ไข่ชะอมนะคะ ซื้อแต่ไข่ชะอมก็เก็บเอาตามรั้ว เมนูนี้ เมนูวันนี้ ลงทุนไม่กี่บาทนะคะ นี่ลงทุนไข่กับน้ำมันนะคะ อันเนี้ย ชามนี้ลงทุนแค่น้ำตาล พริกเราเองน้าให้มา มะเขือพวงก็เก็บที่สวนน้า กะปิก็ FC ให้มา มะนาวก็ของเราเอง เนี่ยก็ลงทุนแค่ไข่ปลาทูนี่ก็ใครให้มาไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มีคนให้มาอยู่ มะเขือก็เก็บบ้านจินตราเพื่อนๆ อันนี้ก็ FC ให้มา อันนี้ซื้อมา ไปทีนี้ก็ยกไปกินที่นู่น นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ ลงทุนแค่ไม่กี่บาทเนี่ย <laughs> ถึงกี่บาทป่ะ ถึง50 บาทเปล่า ไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ย ลงทุนแค่น้ำมันไข่ แล้วก็อะไรอีกอะกระเทียม ผงชูรส นอกนั้น ของเราเองไปกินกัน มา อ้าวแม่นึกว่าเองไปกรีดยางไข่ไม่ใช่เขาไปขโมยยางหรอ
ไม่กรีด
อ้าวฮันไฟอะไรสลับสลับ
ไม่ไม่
มะเขือทำไมมันไม่หวาน อยู่เมืองนอกมันหวานอร่อยอะ หรือว่ามันเยอะ อยู่เมืองนอกมันมีน้อยมันเลยอร่อย ขอกินก่อนด้วย